สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สุขุมสุขคน โอ้ยควร มื้อนี้ ก็ มองทำงานเฮาก็อยู่สายโทษสองไตเด้อค่ะ มาทำงานให้พี่แจ็คค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ ป๋าใส่ เขาเรียกว่าอะไรบ้านพึ่งเขาเรียกว่ามองน่ะ ตะข่ายดักปลาน่ะ เออใส่ไว้มันมีสระข้างๆนะทุกคนไปเดี๋ยวพึ่งพาไปดูนะว่าสระมันอยู่ตรงไหน นี่ไง ด้านข้างเนี่ยเห็นไหม ที่เราเอาหินมาเทน่ะทุกคนจำได้ป่ะ ในคลิปเมื่อวานนะเออทีนี้ ป๋าเลยใส่ปลาไว้ <laughs> เห็นคุณปู่ไหมคะ <laughs> คุณปู่อยู่ด้วยนะคะวันนี้ ป๋าใส่ปลาไว้ใส่ตะข่ายเนาะ เจ๊พึ่งก็ จัดเมนูให้ FC แล้วก็ทีมงานเราได้กิน <laughs> วันนี้ต้องปลาค่ะ วิถี หน้างาน เนาะเอาแบบนี้แหละ เขาเรียกว่า บ้านๆดี อันนี้ใส่เครื่องต้มแล้วนะทุกคน อันนี้ตำหอมกระเทียมเนี่ยเห็นนะ ใส่ไปหน่อย มัน วิ่งไกลด้วยแหละค่ะทุกคนค่ะวิ่งไกลด้วยก็เลย จัดเมนู ได้อยู่ ถ้าว่าวิ่งใกล้ๆก็คือคงต้องซื้อกับข้าวกินนะคะ พอดีวิ่งไกล กว่าจะไปกว่าจะมาเนาะเพราะรถเราวิ่งกันอยู่3คันค่ะทุกคนค่ะมีหมอนทองมี ทะเลซ่ามีใบเตย ก็เลย พอที่จะมีเวลาปลีกมา ต้มปลา เผื่อว่าทีมงานจะได้สดกินตอนร้อนๆตอนเที่ยงเนาะทุกคนค่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่นิดนึงนะล้างครก ใส่น้ำล้างครกไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวให้เดือดก่อนนะ ใส่ปลาให้เดือด นี่นะคะทุกคนค่ะ ปลาที่ปลาเย้ยใส่ตะข่ายเอาไว้เดี๋ยวให้ น้ำเราเดือดก่อนนะ มันน่าซดไหมล่ะใส่กระเพราป่าแบบหอมๆหน่อยจัดประเด็ดเลยแหละทุกคนค่ะ พี่มิม FC ค่ะพี่มิมมาเยี่ยม กำลังอัดคลิปอยู่ กำลังอัดคลิป ได้ไม่เป็นไร กำลังอัดคลิปทำกับข้าวฝาก FC
ทำอะไรกินข้าว
ป๋าแกใส่มองไว้ดูได้ป๋าก็เลยต้มให้เขากินร้อนๆหน่อย
เราจะเอาคุณขับไปไหน
พี่แจ็คมาเทสแล้วไปแล้ว
โอ้เสียดาย
นี่เอง ต้องให้ป๋ามาก่อน
มาไม่ทัน
มาค่ะทุกคนค่ะน้ำเดือดแล้ว โอ้ยหอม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 พอท่านได้ใส่ปลาตุ่มก็ยังหอมได้อบัดพี่น้อง มันกำลังไข่เลยเด้พี่น้องดูว่า เดี๋ยวควนกับควนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ใส่มือรถเนาะเพื่อได้กินได้ดอก สะอาดอยู่ล้างดีอยู่ดอก <laughs> แซ่บ เมนูเที่ยงของทีมงานเรืองแสง เฮ้ยหาหกโตก็อิ่มอยู่นะ น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามภาษาไก่เอ้ย <laughs> คำนี้ใช้ได้นะทุกคนนะ อันนี้ก็ได้ด้วยนะ ปลาหมอเนี่ยจ้ะหมอนายั่วๆจ้ะ เฮ้ย เดี๋ยว หาหมองใส่ก่อน ใส่ก่อนหาหมองใส่ก่อน โอ้ย เอากระจกกระจกกระจก โอ้เจ้าหมอ อุ้ยแม่มึง <laughs> ทุกคน ไปกองลงดินหมดแล้ว <laughs> เก็บทำความสะอาดใหม่ก่อนนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย เป็นปลาเผาละประธานนี่ ช็อกฟิลไปเลยจ้ะ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวๆ โอ้ยหนอสู สูกระโดดลงไปในกองไฟมันจะได้เผาให้ปลาเยยกินทั้งสี่ติ บ่บ่บ่อย่าเฮ็ดจังซี่เถอะ เสียซื้อแม่ครัวเบิด โอ้ยอีพลอยแม่โอ้ยฮอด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  โอ้ยตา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 ย ไปล้างก่อน โอ้ คักเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวปิ้งสองตัวนี่ถาก่อนก็แล้วกัน ปิ้งสองตัวนี่ละถาไปก่อน เดี๋ยวเขามาลุ่นต้มปลานำกันเด้อ เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องค่ะมาเรามาปรุงกัน เดือดแล้วเดือดแล้ว โอ้ยฮ้อนฮ้อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากให้เห็นมากเลยอะเห็นปะ ติ๊ง เลิศเปล่าล่ะเลิศเปล่าล่ะ อยู่กับเจ๊ผึ้งไม่มีวันอดนะจ๊ะทุกคน ผงนัวต้องเข้า <laughs> ผงนัวต้องเข้า ใส่หลายแซ่บหลาย ไทยบ้านเพิ่นวาจั่งซั่น เฮาอย่าไปขัดเขาเนาะ เบิดไปเลย มันก็เค็ม จักหน่อยละเดี๋ยววางไว้นี่ละ น้ำปลาหน่อยบ่ต้องวัดดอกจ้ะ แบบนี้ไปเลย ลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลย อ่ะเนาะพี่น้อง โอ้ จัดว่าเด็ด แซ่บที่สุด บอกเลย ที่สุด เดี๋ยวให้เดือดจักหน่อยก่อน โอ้ย พี่น้อง อร่อย แต่ข่อยมักเค็มหน่อยนึง จวดจวด โอ้ย นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ สำหรับเจ๊ผึ้งเด้อ บ่เป็นคนที่ เฮาลูกชาวนาแม่นเนาะ ลูกชาวนามันก็อยู่กับการอยู่กลางดินกินกลางทรายแบบนี้ <laughs> ซดจักหน่อยเนาะ ซดบ่ <laughs> ซดบ่ กระเพราต้องเข้า โอ้ ฮ้อน บ่แม่นหยังดอก <laughs> โอ้ นี่ฮ้อนเด้พี่น้อง เอ้ย กะเพราเพิ่นก็งามคักพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่ลงไป ใส่ลงไป มีหยังก็ใส่ลงไป แสบปากเฮา เขาก็แสบนำคือกัน แม่นบ่ อู้ พี่น้องเอ้ย ต้มปลาขาว โอ้ นี่ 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 มาอีกจักหน่อย อีกจักหน่อย เห็นนะ นี่ เบิ่ง เนี่ย เห็นไหม ไข่เป้งๆ นะทุกคน เนี่ย โอ้ย ทุกคนเอ้ย นี่ นี่ อุ้ย น้ำลายแตก จักหน่อยก่อน สุดจัดประหลัดบอก ไป ต่อไปเมนูปิ้ง ต่อไป ปิ้งปลาเข็งต่อพี่น้อง ซ้ำตา เขาสิได้พักเที่ยง ปลาเข็งเฮาก็สุกพอดี โอ้ย โอ้ย ฮ้อน เรื่องของเรื่องคือฮ้อน ก็ลูกทุ่งไปเลยสิจ้า โอ้ย เออ ดับใด ดับใด เฮ็ดได้กินอยู่ หัวหน้าจร๊ยเอ้ย ผลงานของปลาเย้ยที่ใส่ตะข่ายไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็แซ่บๆนัวๆ เดี๋ยวเจ๊ผึ้งสิมาถ่ายตอนที่เขาเจ้ามากิน ให้ทุกคนได้เห็นเด้อว่าสีหน้าเขาเป็นยังไง โอเคบ่ โอเคเลย ฝากติดตามตอนต่อไป น้องคะ ได้เวลาสำแดง
โอ้ กะเพรานี้สนอมเด้อ นี่
ไหน จวดทำไมหน้านิ่งอะจวด
ก็จะร้อนๆ เย็นแล้ว
โอ้ย สดร้อนๆ เย็นแล้ว เนาะ หัวหน้าจรวย
กินเนื้อหมูสดน้ำแกง
เนาะ สนาม โอ้ย สนาม มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวกับน้ำที่เฮ็ด ที่ถ่ายให้ทุกคนได้เห็น ทุกกระบวนการค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้กิน ปลาเย้ยบ่กินเด้อพี่น้องค่ะ ใส่ปลาให้ บ่กิน เมือบ้านไปแล้ว เขาว่าเขาไปกินข้าวกับหลานเขาว่าจั่งซั้น เออ ไปสืบ <laughs> เขาจะเป็นนักข่าวเลย ไปเย้ยไปเป็นนักข่าวมื้อหนึ่ง โถ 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 เออ แซ่บ
ปัดเอิงเยอะก่อน
เออ มึง แซ่บ มาเด้อ បងប្អូនเอ้ย สิบายจุ่มគ្នា มา เจ๊ผึ้งก็สิลงมือแล้วเด้อทุกคนค่ะ บ๊ายบาย พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ